มาต่อกันนะครับ การทำประตูหน้าต่างให้กับบ้านพักของเรานะครับ2ชั้นก็มาถึงอีกหน้าหนึ่งแล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วผมสอนวิธีการทำหน้าต่างแบบแมนนวลนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะมาทำผ่าน extension แล้วกันที่อยู่ใน extension pack นะครับ ไม่ใช่ extension pack ดิอยู่ในตัว extension lab ของเราครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะเรียกว่า door and window นะครับ door and window ไปไหนละนี่บริเวณนี้ครับ ตอนนี้ทดลองฟรีอยู่นะครับคลิกเข้าไปเลยครับ โอเค พักไว้ก่อนนะ เอาละครับ door and window เนี่ย มันจะมีส่วนที่เรียกว่าตรงนี้ครับ แบรนด์ครับ ก็จะมีตรงนี้ครับ dynamic เป็นของประเทศเวียดนามนะ ตอนนี้เรากำลังพัฒนาของไทยอยู่นะครับ เป็นของประเทศเวียดนามอยู่ ซึ่งเราก็พยายามเลือกให้มันตรงครับ กับตัวที่เราเลือกนะใช้งานอยู่ ไม่งั้นมันก็จะเสียเวลาทำเนาะ แล้วก็มาที่ Windows นี่ครับ Sliding Glass คลิก วาง แต่เนื่องจากว่าขนาดของมันเนี่ย มันคือคลิกขวากันนะ แล้วก็ Dynamic คือเนี่ย มันมีคำสั่ง Dynamic Component อยู่ พื้นฐาน SketchUp นะครับ คลิกขวานะ Dynamic Component เปิดปุ๊บเนี่ย กดที่หน้าต่างตรงนี้นะ แล้วกดตรง Option ตรงนี้ มันจะมีขนาดให้เราเลือกครับ ก็ความกว้างคือเท่าไหร่ในแบบนี้ 1.1 แล้วความสูงคือ 1.05 apply ครับ เรียบร้อยเลย ขนาดของมันก็จะเปลี่ยนตามทันทีครับ ความไวเป็นของปีศาจใช่ไหมครับ เนี่ย ใครจะบอก ใครจะใช้ ใครไม่ใช้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ที่ผมบอกเลยว่าไอเนี่ย มันคือเครื่องมือที่ช่วยเราทำงานได้เร็วขึ้นครับ ในนี้คือบานเปิดนี่ครับ สวิง บานสวิงมาละก็ขนาดมันคือ 0.6 กับ 1.35 1.35 apply เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว ต้องกลับด้านครับ ก็ flip ครับ นี่กลับด้าน flip เห็นไหมครับทุกคน เสร็จแล้ว แทนที่เราต้องมานั่งทำเองนะครับ เนี่ย การทำ dynamic เนี่ยผมยกขึ้นมาให้ดูก่อน เนี่ย มันไวกว่าเยอะครับ นะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างที่ทำขึ้นมาแบบ dynamic พื้นฐานธรรมดานะครับผมขอไปเวียดนาม ตอนนี้เรากำลังพัฒนาของคนไทยอยู่นะครับ ให้คนไทยทำอยู่ โอเค ต่อไปตรงนี้ครับ อันนี้ก็บานเลื่อนเหมือนกัน ก็ตัวนี้แหละ นะครับ เนี่ย มา เนี่ยครับ คือจริงๆอ่ะมันมีอีกอันนึงนะที่ทำไว้ให้นะครับเป็นแบรนด์ของคนไทยไทยอลู ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป๊ะ มีมุ้งลวดด้วย นะครับก็ถ้าเราต้องการใช้ไทยอลูทำก็ได้นะ คลิกมาวางครับ อย่างนี้นะ จากนั้นเวลาจะเปลี่ยนขนาดครับใช้คำสั่ง ที่เรียกว่านี่ครับ move เนี่ยเลือกหมดตรงนี้ครับแล้วก็ move เข้าไป เปลี่ยนขนาดสักจุดหนึ่งก็จุดหนึ่งเข้าไป เข้าใจไหมครับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการใช้ นะครับอ่ะก็แต่ตอนนี้ผมไม่ใช้ตัวนี้แล้วกันใช้ตัวนี้แทน โอเคอันนี้เท่าไหร่ 1.7 อันนี้คือ 1.7 ความกว้าง 1.7 ความสูงเท่ากันครับ 1.05 เคลียร์ เห็นไหมครับ อันนี้คือบาน fix เรามีบาน fix ครับแล้วก็กลับไปที่บาน fix Dynamic Component บาน fix บาน fix มีนะผมนี่ครับบาน fix มาวางปุ๊บ ก็มีขนาดเท่าไหร่ 0.9 แล้วก็ 0.3 กด apply เรียบร้อยครับบาน fix ก็มาละอ๋อ 0.3 นี่น่าจะเป็นเคลียร์ในระยะในนะอันนี้เป็น 0.4 โอเค ต่อไปตรงนี้ ตรงนี้ก่อนอันนี้บานเปิด บานเปิดเดียวกัน copy มา 0.6 คูณ 1.05 เรียบร้อย โอเค นี่จุดนี้สำคัญครับ เอาละเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะ ในกรณีนี้ครับเดี๋ยวผมเก็บเส้นพื้นไว้ก่อน ทีเทปดึงมา โอเค คือตอนนี้ครับผมจะใช้บาน fix นะมาทำนะบาน fix นี่เทคนิคนะเทคนิคนะ อันนี้อ่ะผม ขอไปเวียดนามนะครับบาน fix เรามาดูขนาดบาน fix ก่อน บาน fix คือ 0.57 คูณกับ 0.7 0.57 แล้วก็อันนี้คือ 0.7 apply เนี่ยครับอันนี้คือกรอบของบาน เนี่ยครับ ทำให้ดูนะ Copy มา นี่ครับ โอเค บานฟิกนะครับ เนี่ย 0.57 คูณ 0.7 นะ จากนั้นนะครับ เรากดขวางนิ้วนะตรงนี้ interact นะครับ กดตรงนี้ มันจะมีคำสั่งนี่ครับ นี่ หายได้ครับ เมื่อหายปุ๊บแล้วก็ copy ตรงนี้มาต่อ อันเดียวกันเนี่ย นี่ครับ เท่ไหม นี่ครับ <laughs> แต่แล้วมาแล้วก็กดคำสั่งครับ นิ้วใช้นิ้วจิ้ม อ๋อ มันเป็น นะ จริงๆไม่หมายนะ ซ้อนกันซ้อนแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน อย่าไปถือสาเนาะ เราคร่าวๆเฉย แต่แล้วมานี่คือ 0.4 อ่ะ แล้วก็ copy ตรงนี้มาครับ ความกว้างเป็น 0.4 0.45 เมื่อกี้ผมเท่าไหร่นะ 0.57 ไม่ใช่นะ เพราะเป็นขอบนอก 0.57 เป็น 0.67 ครับตรงนี้ ขออภัย เดี๋ยวมันจะผิด 0.67 คูณ 0.8 เดี๋ยวมันจะผิดครับ ไม่เป็นไร โอเค จากนั้นมา copy นี้มา โอเค จากนั้นเป็น 0.55 ความกว้างครับ คือผมบวกค่าอีก 5 เซนไง พอนึกออกไหมครับ มันก็จะได้ระยะ โอเค ระยะในแบบบอกคือ ประมาณ อันนี้คือระยะ ขอบ ระยะจากนี้ ระยะจากนี้ 0. นี่ 0.4 แต่นี่บอก 0.45 อ๋อ อันนี้คือระยะ 5 เซน ก็ 0.5 ละ อ๋อ เดี๋ยวนะ ขอไปผมกำลังเบอร์ 0.45 จากขอบนี้ อันนี้ก็ 0.5 เองนี่ โอเค ไม่เป็นไร พลาดได้ นะครับ แล้วก็ต้องเช็คเอาแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ต้องตามแบบนะ ผมก็ตอนนี้ผมเมื่อกี้ผม อันนี้ต้องมาอยู่นี้ จากขอบมาตรงนี้ 0.45 อันนี้ตรงละตามแบบละ โอเค ตรงนี้ประมาณ 1.3 จาก ขอบนอกถึงขอบนอกประมาณ 1.3 ประมาณ 1.3 ก็โอเคครับ นั้นผมต้อง copy ตรงนี้มา แล้วก็ ประมาณนี้ นะครับ เรียบร้อย เสร็จ easy and fun นะ จากนั้นนะครับ มันก็จะ copy ตรงนี้ลงมาข้างล่าง นี่นะครับเอามา ใส่ตรงนี้ จึ๊บจึ๊บนะ โอเค แต่ตอนนี้ระยะมันคือ 1.25 นะครับ ระยะนี้นะ ผมดึงเทปมานะ จากขอบนะครับนี่ดึงตรงนี้มา ดึงลงมา 1.25 นะครับ อันนี้คือระยะของมัน ผมดึงตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ดึงตรงนี้มาให้ตรงนี้ ไม่เป็นไรมันได้อยู่แล้วจากนั้นมาผมจะสเกลครับ S scale ดึงมาชนเส้นนี้ ปั๊บมันก็จะดึงให้พอดี ชีวิตดีๆครับ นี่คือโปรแกรมนะครับ plugin นะทั้งหมดคือ 2.05 ตรงไหม ขอให้ระยะความสูงได้เถอะ ก็จบแล้ว ได้เป๊ะ เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ make เข้าไปไว้ด้วยกันครับ เดี๋ยวก็ตั้งชื่อนะไม่เป็นไร เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว อนาคตไปนะครับ เราก็สามารถจะปรับได้ ปรับขนาดเองได้ครับ โอเคไหมครับทุกคน เคลียร์นะ นี่คือ Dynamic นะครับ ก็จะมีช่องให้ด้วยนะ แล้วก็ทำได้สบายๆเลย โอเค ต่อไปตัวนี้ครับ ก็เหมือนกัน Dynamic เหมือนกันครับ เอามาวาง บาน fix คือเรียนกับอาจารย์ป้อมนี่จะต้องนะ ไม่เหมือนใครนะครับ <laughs> 0.58 บวกข้างละ1บวกข้างละ5เซนก็เป็น 0.68 ความสูงคือ 1.05 1.05 1 0.68 แล้วก็สวัสดี 0.68 แล้วก็ ความสูงคือ 1.05 apply โอเค แล้วก็เอามาซ้อนกัน จัดไป นะนี่ อันนี้คือ อันนี้ 1.126 0.58 0.58 มันบอกว่า 1.3 มันเป็นไปได้ยังไง ก็ถือว่าประมาณแล้วกันนะ เขาประมาณมาให้แล้วก็ตาม5เซน5เซนไง ก็ทำตามเขาที <laughs> คือ โอเค ต่อไปครับ อันนี้คือบานกระทุ้ง ก็นี่ครับ บานกระทุ้งมาวาง นี่ ข้อดีคือเราสามารถจะ move มาวางครับ นี่ จากนั้นนะครับ เราสเกลได้เลยครับ S scale มันจะสเกลมาได้เลย นี่ มันอะไรจะง่ายขนาดนี้ นะครับ นี่ครับ มาแล้ว จากนั้นนะครับ ระยะมันคือ 1 เมตร เราก็ ผมลากเส้นมาเลย 1 เมตร จากนั้นก็สเกลครับ S scale S scale มุมนี้ครับ เรียบร้อย เสร็จ อ่ะ วัดระยะหน่อยดิ ได้ไหม ขอได้ 2.05 ก็จบครับ เรียบร้อยเคลียร์ครับ เลือกทั้งหมดครับ แล้วก็ make component แค่นี้แหละครับ ก็จะ เสร็จแล้วครับ หน้าต่าง ตามแบบเลย เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเห็นไหมครับ นี่คือ หลักการทำงานนะครับ เนาะ ใช้เครื่องมือคนไทยนะครับนะ <laughs> โอเค เคลียร์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับ จะสอนวิธีการนะครับ ตั้งชื่อหน้าต่างประตูแล้วเก็บเป็นฐานข้อมูลไว้ ฐานข้อมูลนะครับ Database นะ SketchUp นี่ทำได้นะครับ หลายคนบอกต้องใช้ Revit Archicad เท่านั้นนะ เป็นความเชื่อที่ผิดครับ ดูซีรีส์นี้กับอาจารย์ป้อมไปนะครับ เอาแบบยาวๆ ฟังนะหมดไปด้วยนะครับ ถ้าใครไปฝึก Zero to Hero 88 ตอนมันก่อนนะ แล้วมาดูคลิปนี้ทำตามไปเรื่อยๆนะ จะได้ความรู้นะครับ ที่ผมกำลังจะอธิบายให้ดูเห็นว่าให้เห็นปัญหาด้วยในการทำงาน ให้เห็นแนวคิดต่างๆนะครับ ทำมาหากินได้จริงนะครับ